ที่เขียวไปหมดเลยนะ
ตอนนี้เจ๊ขึ้นมาข้างบนเลยนะ แต่ยังไม่เข้าปราสาทแต่เพื่อนๆดูปะ คิดว่าเข้ามาในป่าแล้วเพื่อนๆดูสิ ต้นไม้เยอะมากเลยนะดูนะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยจ้ะดูสิ นี่จ้ะ นี่คือทางเข้าปราสาทนะเพื่อนๆนะ
มันฟอกหมดนะ
นี่เป็นทางเข้าปราสาทเขาจะแยกกันนะเพื่อน เดินเดินฝั่งหนึ่ง เข้าฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่งจ้ะนี่คือทางเข้านะจ๊ะ
มันน้อยแต่ปล่อย
คือห้ามสลับนะเพื่อนๆของญี่ปุ่นเชื่อยอบอย่างหนึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยวินัยนะ
ถ้าบอกว่าอย่าเราไปทำนี่โดน
เป๊ะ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 มากเลยนะเขาอ่ะคือ เขาจะมีนะ อย่างโอซาก้านี่ต้องยืนเดินชิดซ้าย ขึ้นบันไดเลื่อนชิดเฮ้ยชิดขวาโอซาก้านะชิดขวานะแต่โตเกียวชิดซ้าย จ้ะ คือแม้เป็นประเทศเดียวกันแต่ว่า กฎระเบียบไม่ค่อยเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่นะจ้ะเพื่อนๆนะ ที่มาอยู่นี่นี่คือบัตรแข็งนะเขาเรียกบัตรแข็งนะจ๊ะเป็นบัตรเติมเงิน ใช้ได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆเนี่ยคือเติมเงินเอาจากเขาเรียกบัตร ICOCA จ้ะ เขาเรียกอะไรนะ
IC
IC card นะเพื่อนๆนะ
บัตรเครดิต
เป็นบัตรเติมเงินจ้ะ
อันนี้ปราสาทอะไรปราสาทเกียวโตเอ้ยปราสาทโอซาก้า
นี่เป็นปราสาทโอซาก้านะเพื่อนๆนะ แบบเติมเงินเอานะ
เป็นพิเศษอ่ะ
พิเศษคือ
แต่ใช้ได้ทั้งประเทศ
เราใช้ได้ทั้งประเทศนะเพื่อนๆนะขอให้เติมเงินมาจ้ะจะขึ้นรถไฟอะไรได้หมดนะเพื่อนๆนะ
ไงมันก็เลย
เราซื้อที่โอซาก้าก็เป็นสัญลักษณ์ของโอซาก้านะเพื่อนๆนะ
ซื้อที่อื่นก็เป็นสาร
ถ้าซื้อที่อื่นก็เป็นของที่อื่นจ้ะ
แต่ใช้ได้ทั้งประเทศ
แต่ใช้ได้ทั้งประเทศนะจ๊ะเพื่อนๆนี่แหละ ที่เจ๊ชอบอย่างหนึ่งนะ เขารวมทุกอย่างมาอยู่ในบัตรเดียวกันจ้ะเพื่อนๆเขาไม่แยกกันนะจ๊ะนี่ตอนนี้เราเข้ามาข้างในปราสาทโอซาก้าเลยนะเพื่อนๆฟรีนะจ๊ะนี่
เขาไม่แยก
เข้าฟรีนะจ๊ะเพื่อนๆเข้าฟรีจ้าที่ข้างในนะจ๊ะ สวยงามมากดูสิ ก้อนหินนะใหญ่มากเลยจ้ะ มาพักผ่อนหย่อนใจนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ
ปั่นจักรยานก็นั่งอ่านหนังสือ
คือจักรยานเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะ จักรยานปั่นได้จ้ะ
ทุกอย่างปั่นจักรยานเร็วหมด
นี่นะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆดูสิ คือปราสาทโอซาก้านะ อยู่ในตัวเมืองโอซาก้านะเพื่อนๆนะไม่ไกลกันเลยนะจากในเมือง
เราก็ไม่ใช่มหาลัยโอซาก้าด้วย ไม่มีถูกเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาแยกทางเดินไหม
ที่
หรือว่าเดินทางไหนก็ได้
ไม่อันนี้ไม่รู้ครับว่า แต่เดินทางไหนก็ได้หรอมั้ง
นี่จ้ะ ดูสิกำแพงหินนะเพื่อนๆใหญ่มากเลย ดูต้นไม้นะ
อะไรก็ดีไปหมด
ธรรมชาติเยอะมากเลยดูต้นนะ
มันไม่มีพื้นว่าง
ต้นซากุระเยอะมากเพื่อนๆดูสิ
ใช่
นี่ถ้าเป็นช่วงฤดู
ใบไม้ผลิอ่ะ
ใบไม้ผลินะ
เนี่ย
จะสวยงามขนาดไหนนะจ๊ะ
ซากุระทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ต้องหามาทางมาให้ได้นะเพื่อนๆช่วง
ตั๋วเครื่องบินอย่าง
ฤดูใบไม้ผลินะจ๊ะแต่แพงมากตั๋วเครื่องบินแพงเพราะเป็นช่วง high season ของญี่ปุ่นจ้ะ
เครื่องบินแพงกว่าตอนนี้อีก
สองเท่าอ่ะ
ตั๋วเครื่องบินแพงกว่าตอนช่วงนี้นะ2 เท่านี่เจ๊มานี่นะ ไปกลับ20,000นะเพื่อนๆ
หมื่นหนึ่งสิ
กรุงเทพ โอซาก้า
ใช่ไหม10,000ป่ะ
10,000เจ๊
กรุงเทพโอซาก้าโอซาก้ากรุงเทพสายการบินแอร์เอเชียจ้ะไปกลับ
ไปกลับ 10,000ครับ
ใช่
10,000ถูกมากเลย
ถ้าช่วงนั้นเป็น 20,000
ถ้าเป็นช่วง high season นะ20,000 up นะเพื่อนๆนี่จ้ะ
ใช่ 20,000กว่า
20,000กว่าด้วยจ้ะ เห็นนะเจอคนญี่ปุ่นเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใส โค้งคำนับเรานะใช่น่ารักมาก
ขนาดกวางยังคำนับเลย
วางยังคำนับเลย
คิดดูสิเมื่อวานนี้ไ
ไปนารา
ปนารานะเพื่อนๆกวางยังคำนับเราเลย มันคงจะหัดเห็นคนทำบ่อยจนมันทำตามไง
เออ เออ
ใช่คือถ้าคำนับนะเราจะได้อาหารไงต้องคำนับเขาก่อนใช่เขารู้ไง
ใช่เข้าใจมันรู้นะ เพราะคนชอบแบบว่าทำก่อนแล้วก็
ใช่ ใช่ทำก่อนถึงให้ไงเขาก็จะคงคำนับแล้วก็ต้องให้อาหารเขา
ใช่ใช่
นี่คือศาลเจ้านะจ๊ะนี่
พอคำนับทีหนึ่งไม่ได้ก็
ใช่ ถ้าคำนับที่หนึ่งสองที่ไม่ให้เดินหนีเลยนะเพื่อนๆสะบัดหน้าใส่เลยอ่ะ
น่ารัก
น่ารักมากกวางที่นารานะแล้วที่นู่นถนนเขานะ ต้องระวังกวางนะจ๊ะถ้ากวางข้ามทางไหนเราต้องหยุด วิ่งจ้ะ คนคือคนจะรู้ไง นี่ก็เป็นศาลเจ้าเล็กๆนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยนะ
ก็มันหน้าร้อน
นี่จ้ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะจ๊ะ นี่คือศาลเจ้าจ้ะดูสิ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ คำนบคำนับเคารพจ้ะ คือไปข้างบนทางนี้นะ
แม่จำได้นะว่าวันนั้นแม่มาแม่เห็นตึกนี้
ดูสิเพื่อนๆตึกสวยงามมากเลย
คราวที่แล้วแม่สวัสดี แม่เห็นปราสาทแล้วแม่ก็กลับ
นี่จ้ะ นี่นะ
แม่คิดถึง
เป็นน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ในสมัยโบราณนะที่ทำแบบนี้เพราะว่าป้องกันข้าศึกมาบุกรุกนะจ๊ะเพื่อนๆคูน้ำใหญ่มากเลยจ้ะช่วงนี้ต้นไม้เยอะ
ดูก็ต้นไม้
นี่ดูหินเขาสิ กำแพงใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะ
มันจะมีปราสาทอยู่ทุกเมืองใหญ่ๆอ่ะ
มี ด้านนู้นมีศาลเจ้าด้วยเห็นปะซ้ายมือ
เออ
ใช่ ในวังก็มีศาลเจ้าด้วย ในปราสาทนี่
แม่ว่าเจ๊ต้องมาอีกแน่เลย
ด้านนี้นะจ๊ะจะเป็น Palm Garden นะ ขวามือ เป็น
โอซาก้าฮอลล์
โอซา ก้าฮอล โอซาก้าโกะฮอนะจ๊ะแต่ที่เป็น โอซาก้า Castle ปราสาทโอซาก้าไปทางนี้จ้ะนี่จ้ะแต่มีสวนนะจ๊ะ นักท่องเที่ยวตอนนี้กำลังมาเยอะนะเป็นทัวร์ก็มี จ้ะ เจ๊ทำคลิปนี้นะเจ๊ไม่เคยตัดต่อนะเพื่อนๆเจ๊พยายามทำเรียว ที่สุดให้เพื่อนๆได้สนุกสนานไปด้วยนะจ๊ะบางทีอาจจะมีการพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างแต่พยายามทำดีที่สุดแล้วจ้ะ เพราะว่าบางทีการตัดต่อเจ๊ว่าเหมือนกับทำภาพยนตร์ไงมันไม่เรียวใช่ไหมเจ๊ชอบแบบเรียวๆมากกว่าจ้ะ สนุกสนานไปในตัวจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ทางเข้าปราสาทนะสวยงามมาก
ต้องฤดูใบไม้ผลิ
ต้องมาฤดูใบไม้ผลินะเพื่อนๆนะเจ๊ต้องหาโอกาสมาให้ได้นะจ๊ะ
อ๋อจริงๆเป็นเพราะเครื่องเจเอ้ยเป็นเพราะสายชาร์จด้วย
นี่จ้ะ
จัง
นี่คือศาลเจ้านะจ๊ะ
ซื้อใหม่เลยจ้ะ
นี่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพื่อนๆ
แล้ววันนี้แม่ดันไม่เอามาด้วย
นี่จ้ะ
เนี่ยเจ๊เดินอยู่ใต้ต้น
นี่คือต้นซากุระนะเนี่ยนี่นะนี่ ต้นซากุระจ้ะดูต้นเขาใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ใบมันก็จะหายหมด
หลังจากนี้ไปนะใบก็จะร่วงหมดนะเพื่อนๆเดือนหน้าจะเป็นสีเหลืองก่อนแล้วก็จะร่วงทั้งต้นจ้ะ
เดือนหน้าเนี่ยใบจะร่วงจะเป็นสีเหลือง
นี่จ้ะเหมือนอย่างนี้จ้ะเพื่อนๆเห็นไหม
ได้กำลังจะเหลือง
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ
เนี่ยถ้าเรามาสิ้นเดือนนี้ก็เหลืองแล้วเร็ว
สิ้นเดือน กันยานี้ก็จะเหลืองเลยนะนี่เริ่มเหลืองแล้วเพื่อนๆเห็นปะ บางส่วนเริ่มเหลืองแล้ว นี่จ้ะ
มันกำลังจะเริ่มเข้าเปลี่ยนฤดูแล้ว เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เรียวมาเดือนอะไรพฤศจิกา เรียวมาหน้าหนาว
ศาลเจ้าด้านตรงนี้นะ
เร็วเดินมา
จะอยู่กับ
ตลาด
ตรงหน้าปราสาทนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ที่ทั้งศาลเจ้าใกล้ปราสาทเพราะว่าเวลา
ตลาด
จักรพรรดิมา หรือโชกุนนะ
แล้วกลับที่ทาง
มาทำพิธีที่ศาลเจ้าก็ใกล้ไงคือเดินทางไม่ไกลเพื่อนๆ นี่จ้ะ
เล่นพรุ่งนี้ทำกัน
วันนี้วันจันทร์นะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะอยู่นะ วันแรกของสัปดาห์ เจ๊จะอยู่ที่นี่อีก2 วันนะจ๊ะก็จะกลับไทยแล้วจ้ะ
我揾翻錢。
จ้ะ นี่จ้ะเขาจะมีช่วงน้ำขึ้นนะจ๊ะมีเรือนะจ๊ะ
วันนี้ไม่มี
พาชมเรือพาชม ปราสาทจ้ะแต่ช่วงนี้น้ำลดนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวเราจะเข้าภายในปราสาทเราจะถ่ายให้ชมอีกรอบนะจ๊ะสวัสดีจ้า